ขอเสียงวัยรุ่นดังๆได้แล้ว เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆจะช่วยเจ็บไหมผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มตัวสลายก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ว่า ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง เอาขอเสียงวัยรุ่นนครนายกดังๆหน่อยแล้ว ขอดูมือสวยๆหน่อยแล้วมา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 เฮ้ย คือตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกา ถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้ง สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีชาวนครนายกนะฮะ สวัสดีชาวโตโยต้าทุกท่านนะครับผม เออโอ้ย คนเยอะมากเลยนะฮะ ขอบคุณนะฮะที่วันนี้มาร่วมสนุกกันแบบว่าแน่นเนืองขนาดนี้นะฮะ อ่ะ ต้องบอกเลยว่าถามก่อนว่ามีใครเคยไปดูผมร้องเพลงบ้าง มีใคร มีใครเคย มีใครเคย เอ่อ ให้ผมลงไปแล้วก็ไปนั่งร้องเพลงข้างๆว่า ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ อาจจะมีนะครับผม คนที่ผมจะลงไปนั่งร้องเพลงด้วยข้างๆนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีนะฮะ อ่ะ ถามอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ มีใครเคยดูซีรีส์เรื่องรักฝุ่นตลบบ้างครับผม รักฝุ่นตลบนี่พระเอกชื่ออะไรนะครับ โอ้โห ตอบเสียงดังอย่างนี้น่ารักมากเลยนะฮะ เออ นะฮะ อย่าลืมติดตามกันให้ครบด้วยตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะครับ กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผม นะฮะ สี่ทุ่มนะครับผม คืนนี้นะฮะ แล้วใครเคยฟังเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้บ้างครับ เออ ถ้าเคยนะครับผม ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับผม จัดไปเลย ลืมลืมมันไปซะอะไรที่ทำให้เจ็บปวด เธอจะจำมันไว้ทำไม โยนมันทิ้งไปซะอะไรที่กวนใจอยู่ เธอจะซึมจะเศร้าไปไหน จะมัวแต่อยู่คนเดียวปิดตาตัวเองไม่ออกไปไหน เราจะเจอใครได้ไง แค่เปิดตัวเองลองทำอะไรที่เคยได้คิดเอาไว้ Everything will be alright ขอดูมือหน่อยแล้วออกไปตามหาความรักดีๆที่เธอต้องการต้องการ ทางไกลไม่หวั่นหัวใจไม่สั่น แค่จับมือฉันไว้ ไม่มีใครรู้ความรักดีๆจริงๆอาจอยู่ไม่ไกล แค่เธอหันมองคนข้างๆกายคนนั้น ถ้าไม่เคยได้ใช้ชีวิตที่มันคุ้มค่าเธอเสียดายเวลาบ้างไหม ใครที่เขาไม่แค่ก็ไม่ต้องไปสนใจคนดีๆมีเยอะแยะไป จะมัวแต่อยู่คนเดียวปิดตาตัวเองไม่ออกไปไหนเราจะเจอใครได้ไง แค่เปิดตัวเองลองทำอะไรที่เคยได้คิดเอาไว้ Everything will be alright ขอดูมือหน่อยออกไปตามหาความรักดีๆที่เธอต้องการด้วยกัน ทางไกลไม่หวั่นหัวใจไม่สั่น แค่จับมือฉันไว้ ไม่มีใครรู้ความรักดีๆจริงๆอาจอยู่ไม่ไกล แค่เธอหันมองคนข้างๆกายคนนั้นที่ไปกับเธอขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยแล้ว Yeah. เอามืออยู่ไหนเอามือสวยๆมาเอาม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 า จะมัวแต่อยู่คนเดียวปิดตาตัวเองไม่ออกไปไหนเราจะเจอใครได้ไง แค่เปิดตัวเองลองทำอะไรที่เคยได้คิดเอาไว้ Everything will be alright ออกไปตามหาความรักดีๆที่เธอต้องการด้วยกัน ทางไกลไม่หวั่นหัวใจไม่สั่น แค่จับมือฉันไว้ ไม่มีใครรู้ความรักดีๆจริงๆอาจอยู่ไม่ไกล แค่เธอหันมองคนข้างๆกายคนนั้นที่ไปกับเธอ แค่เธอหันมองคนข้างๆกายคนนั้นว่าไง Yeah สุดยอดนะฮะ อย่าลืมนะฮะคืนนี้นะครับผมสี่ทุ่มนะฮะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมเรื่องนี้นะครับ โตโยต้าเขาสนับสนุนด้วยนะฮะยังไงก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับผมอ่ะ หมดแรงกันหรือยัง โอ้เสียงมีแค่นี้เหรอหมดแรงกันหรือยัง ไม่เชื่อถ้าเกิดไม่หมดแรงนะครับเราต้องเต้นไปด้วยกันโอเคเปล่า เสียงเสียงเบาไม่เอาโอเคเปล่า สุดยอดนะครับก่อนอื่นเลยขอเสียงเสื้อเหลืองข้างหลังหน่อยได้ไหมครับผม โอ้ นะฮะเห็นยืนกันเป็นกลุ่มนะฮะ เต้นได้นะครับผมเต้นได้นะครับผมข้างหลังนะครับเชื่อว่าเต้นเต้นได้แรงแน่นอนนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ ต้องเต้นเพลงนี้ได้ร้องเพลงนี้ได้แน่นอนนะครับจัดมาเลย เฮ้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  เจอ จ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาติดใจเธอจนได้ติดใจเธอจนได้ ก็เธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไงว่าไงอย่าทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้ ไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคลาตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยจะฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆก็รักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้ ฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบก็ทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ขอดูมือสวยๆหน่อยแล้ว เฮ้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  พร้อมหรือเปล่า พร้อมหรือเปล่า เสียงมีแค่นี้เหรอพร้อมหรือเปล่า เฮ้ พร้อมกันอย่าทำให้ เดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่ แบบที่ชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเจ้าเคลิ้มไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง มาจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 สุดยอด พอหรือยัง ไม่พอจริงเหรอ ทำไมอ่ะเหนื่อยแล้วเนี่ย ยังไม่เหนื่อยเหรอข้างหน้าผมยังไม่เหนื่อยเลยอ่ะ ไม่เหนื่อยเลยไม่เห็นเต้นเลย เห็นนั่งยิ้มอย่างเดียวเลยอ่ะคนข้างหน้า เดี๋ยวนะ ถ้าร้องต่อเนี่ย จะร้องไปกับผมไหมอ่ะ ไม่รู้เพลงนี้ร้องได้เปล่า เคยฟังแล้วเทปสี่ชั่วโมงเปล่าอ่ะ